สวัสดีค่ะ มุกค่ะ มุกนะคะเป็นคนยิ้มเก่งนะคะ แล้วก็เต้นเก่ง มุกเป็นคนที่ชอบเต้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติอยากรู้ว่ามุกเต้นเก่งขนาดไหน อย่าลืมติดตาม True AF สิบเอ็ด นะคะ
Sunday morning rain is falling สวัสดีครับ ภูมิครับ ถ้าอยากฟังเต็มๆ ไปเจอกันในบ้านครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจักรจันทร์นะคะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ จันเป็นคนที่ห้าสนุกสนานค่ะ ก็เข้ากับคนง่ายนะคะ ยังไงก็มาเชียร์ติดตาม
สวัสดีครับ ผมก็ชื่อปอนนะครับ ตอนนี้ก็ติด True AF สิบเอ็ด แล้วนะครับ จะได้ก็ช่วยไปกำลังใจ ช่วยไปกำลังใจ
ช่วยเป็นกำลังใจ
ให้ผมนะครับเพื่อสู่รอบลึกๆกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเมย์นะครับรูปไม่หล่อนะครับแต่พ่อก็ไม่หล่อเหมือนกันครับผมก็ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับฝากโหวตด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อแม็กซ์นะครับวสุดกล้านะฮะใครที่ชอบผู้ชายขี้เล่นนะครับผมยิ้มง่ายนะฮะก็อยากให้ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม็กซ์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เวหัสรักษ์จันพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักล่าฝัน True AF สิบเอ็ด แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเวอยู่ในบ้านเป็นไง ต้องติดตามกันด้วยนะ สู้ๆบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมปูนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบผู้ชายสไตล์ซนๆนะครับ และขี้เล่นและเป็นตัวเองแบบปูนนะ ติดตามปูนได้นะครับใน True AF สิบเอ็ด นะครับผม แล้วเจอกันนะ
เอ สวัสดีค่ะ หมวยลี่พัชออนค่ะ ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ ยังไงหมวยลี่ก็จะทำให้เต็มที่ เชียร์หมวยลี่โหวตหมวยลี่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับคิวครับ True เอ เอฟ สิบเอ็ด ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมคนนี้ด้วยนะครับ หนุ่มหน้ามนต์คนนี้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ได้แล้วฮะ
ไฮสวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ ถ้าใครหาน้ำไม่เจอก็เสียงแปลกๆเนี่ยน้ำเลย ยังไงก็อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะ เจอกันในบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็มนะคะ เอ็มเป็นคนง่ายๆค่ะ สบายๆ ยังไงก็ติดตามชมนะคะ แล้วก็ช่วยเชียร์ True เอ เอฟ สิบเอ็ด กันด้วยค่ะ แล้วเจอกัน